พระคาถาถอดรูป พระคาถาถอดรูป ก่อนที่จะทำพิธีผูกมัดใจผู้ชม ก็จะต้องมีการถอดรูปเดิมออกก่อน แล้วจึงทำพิธีต่างๆ เพื่อให้ร่างกายเกิดความสวยงาม ดังที่แปลกชนะบาล โนราจังหวัดพัทลุง ได้กล่าวสรุปได้ว่า ก่อนที่จะทำพิธีผูกมัดใจผู้ชม ก็จะต้องมีขั้นตอนการถอดรูปออกก่อน โดยใช้คาถาที่เรียกว่า คาถาถอดรูป โดยมีความเชื่อว่าเป็นการถอดรูปเดิมที่อาจจะไม่สวยงาม ให้เป็นรูปที่สวยงาม ทำให้ผู้ชมเกิดความหลงใหล เมตตา เอ็นดู หลังจากนั้นจึงจะมีการเสกแป้งทาหน้า และต้องลงอักขระกำกับในเครื่องแต่งกาย ตลอดถึงในส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ ช่องลอยลิฟต์ โนราจังหวัดพัทลุง ยังได้กล่าวไว้ในทำนองเดียวกันว่า ก่อนที่จะกล่าวคาถาผูกมัดใจผู้ชมนั้น จะต้องกล่าวคาถาที่เรียกว่า คาถาแยกกรอบ โดยเริ่มจากตั้งนะโมสามจบ แล้วใช้หัวแม่มือทั้งสองข้าง กดที่อกทั้งสองข้างของผู้ที่จะทำพิธีแยกกรอบ แล้วท่องคาถาว่า พุทธัง ชูใจ ใส่กรอบ ธัมมัง ชูใจ ใส่กรอบ สังฆัง ชูใจ ใส่กรอบ โดยมีความเชื่อกันว่า ก่อนที่จะทำให้ราศีดูมีสง่า จำเป็นที่จะต้องถอดรูปหน้าเดิมที่อาจจะไม่สวยงามออกไปก่อน แล้วใส่สิ่งดีๆที่สวยงามลงไปแทน เพื่อให้คนดูเกิดความหลงใหล เมื่อได้ทำพิธีแยกกรอบแล้ว ก็สามารถใช้คาถาบทอื่นๆ ในการผูกใจผู้ชมได้ ซึ่งการผูกใจผู้ชมสามารถกระทำได้หลายลักษณะ บรรณานุกรม โสภาชายเกต ความเชื่อเกี่ยวกับการแสดงโนรา พฤษภาคม พุทธศักราช 2542